สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ เอเขียวพารวยนะคะ มื้อนี้เอเขียวจะมาเฮ็ดทำสูตรนะคะ สูตรเลขเด็ดวันอังคารนะคะ สูตรเลขเด็ดวันอังคารนะคะ เลขวันอังคาร เลขกำลังวันอังคารเนาะค่ะ อันนี้สูตรล่างเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะคะ อันหาสูตรก่อน <laughs> อิทธิพลเลขกำลังวันนะคะ
นี่เลย
วันอังคารเนาะค่ะเลขงวดวันที่มาในวันอังคารมันมี3มี0มี5นะคะ แล้วก็มี6มี6มี0มี8นะคะ อันนี้สูตรเลขประจำวันเลขล็อก เลขวิ่งเลขจับคู่นะคะ แต่ว่าอีเขียวเนี่ย จะมาจับให้ท่านผู้ชมในเบิ้งเพราะว่าท่านผู้ชมก็จะจับบ่เป็นหรอกเนาะ <laughs> นะคะ งวดวันที่ วันที่1นะคะ1 มีนาค่ะ1 มีนา 2565เนาะค่ะ
อ๋อ ไปอยู่ที่เด้อ
เลขกำลังวันอังคารมี3มี0มี5มี6มี0มี8เลขอิทธิพลเนาะค่ะ งวดนี้เลขอิทธิพลกำลังวันอังคารเลขเด่นเนาะค่ะเลขเด่นคือเลข เอาไม่ใส่ละบัดนี้ <laughs> จำมันได้เฮ็ดสูตรไว้อะไรที่ เลขเด่นนะคะมีอยู่4ตัวนะคะอันนี้สูตรล่างก่อนเนาะ3 4 6เอาสูตรล่างก่อน ชุด2ตัว2ตัวล่าง
ที่รู้ว่า86
เน่อย่ามาเลยเขาเรียกนั่งเขียว
86 61
นี่ค่ะ
35ครับ
นี่นะคะ
38
อันนี้
35 38
ชุด ให้เรา ชุด2ตัวล่างนะคะแล้วที่นี่ก็ มีอยู่4ตัวมีอยู่4ชุดนะคะจะเจบังกร
เป็นสั้นนะ
เอ้ยลูกหลานไม่เห็นสวยกันเขาเลย คุณเร่ค่ะ <laughs> ไปทางไหนเนาะคุณเร่จะมาสัมภาษณ์เลยค่ะให้ความปรึกษานะคะว่า
เอาเตี้ย
เลขกำลังวันอิทธิพลนะคะ มันมี 3มี 0
<coughs> นึกว่าสินั่งเว้าผู้เดียวกันนี่เนาะเป็นผู้ซองให้
มี 3มี 0 มี5นะคะ แล้วก็มี6มี0มี8นะคะวันอังคารที่แล้วนะก็ออก308แล้วก็30เนี่ยนะคะเลขกำลังวันอังคารเขานะคะ
อืม
เลขล็อกวันอังคารเลขวิ่งนะคะ
ค่ะ
ที่นี่เดี๋ยวเห็นอีกแล้วกันนะคะ อันนี้ชุด 2ตัวล่าง
ที่ นานไปออกที่อยากดัง
นี่เด้อ อันนี้ชุดพิเศษเนาะค่ะเนาะ
ที่อยากดังเราเรียกยังไงก็
ชุดพิเศษ ชุดพิเศษ
2538
มี3นะคะ
66
จับเลข3ก่อนเด้อค่ะ
61
มี3
แค่นั้นล่ะ
มี3นะคะ มี8อันนี้ ชุดที่ให้ไปงวดก้อนนะคะเป็นชุดบนเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นชุดบนบนล่างก็ได้ค่ะอันนี้จะเป็นชุดพิเศษนะคะ เลขอิทธิพล เลขอิทธิพลกำลังวันเนาะค่ะ มี6นะคะ
มันข้านี่ก็มีกัดอยู่ดิ
6มี1เลยค่ะ
เขาอยากได้เขากัด
เนี่ยนะคะจะทิ้งเฉียงทำสักหน่อย เด่นเลขเด่น
ไข่
เด่น3
ไก่ไข่อีกแล้วเสียงกระตัก
เสียงกระตัก
บ่ เด่น3เนาะค่ะ เฮ็ดให้ได้บ่ เป็นขั้นตีช่องกับคนนึงเขาต้องตีกันเลยดอกเนาะ เพิ่นก็สิบ่ฮู้จักนำคือเก่าล่ะ <laughs> แม่นบ่คะ
นั่น 31 35 38
มีอยู่ 3ตัวนะคะมี3 มี3มี8มี6มี1นะคะ
นี่เก้ากับ
อันนี้คือชุด2ตัว
3
2ตัวพิเศษ ล่างเนาะค่ะ อ๋อค่ะ มี
แค่นั้น
เดี๋ยวก่อนนะคะ
แกงแบบท่องทุกข์คุยอยู่
มี8นะคะเดี๋ยว8ตก8นะคะ เด่น3
โอ้ยอากาศเย็นละไอ
เด่น 3ก็ร่อง6อะไร เด่น3รอง8
มีเงินหลายเลยบักต้องสุกขี้โม่
เด่น3
คนท่าเดียวมีเงินหลายเรียบักต้องสุก ต้องสุกขี้โม่ จับบ่
เด่น3รอง6นะคะ อันนี้ เสียเป็น2ชุดพร้อมกันนะคะยังว่าเราสรุปก่อน
ที่จะเป็นที่ตก
อากาศก็หนาวหนาวเนาะค่ะเมื่อนี้มาคิดหวยคำนวณสูตรอยู่อัน ไอ อยู่จอมปลวกนะคะอยู่ปูพญานาค
บ่ให้บอกเสียน้ำเนี่ย
เมื่อนี้ขอถ่ายวิวคุณปูไปก่อนนะคะ <laughs> ค่ะคุณปูสุกใส่ดำ นะคะ
เขียนเป็นหน่วยก็บ่ได้เก็บมัน
โอ้ยไอเขียวก็คือจังบอกบ่ค่อยเก่งปานใดเนาะบัดนี้เป็นจังไดบ่นี่ ขอถามบ่ไปเลยค่ะ <laughs> บอกบ่ค่อยเก่งปานใดเนาะ
นอนก็นอน
สูตร
คิดไป
กิ่งบ่เป็นหยังดอกเขาแต่ว่าเลขเขาเอา สูตรล่าง
เจ๊อันนี้สูตรล่างบ่
เอาสิจับคู่บ่นี่จะจับแม่
จะจับคู่จะจับคู่ให้ค่ะมีอยู่4คู่นะคะ
จับให้เพิ่นเบิ่งแม่ จับออกมาให้เพิ่นเบิ่งแม่
จะ อันนี้ชุดพิเศษ
เขียนว่าผิดเลยอีดิ
จับคู่นะคะ
มันบอกกำนั้นเลย
โอ้ยจับคู่
เป็นยังเลยค่ะ
บอกมันติดใจคน
จ้ะ จับคู่ได้4คู่นะคะจะให้ไปเลี่ยนการเว้าอีดอกคือ
บ่เป็นหยังดอกเขาเรียกว่าพูดน้อยต่อยหนัก
จับคู่ ค่ะ
อืม
จับคู่ได้4คู่นะคะมี3
ไอ้ล่างคือว่าคุณเกี่ยวกับเกียตัง
อืม
เข้ากันถึงว่านก็ดี
มี38นะคะ
ซอยกันอยู่เนาะ
มี61ค่ะ
บ่เห็นแต่สู
เอามุกข่อยก็ไปตักกันให้ปูอยู่
ถ้าเกิด บ่จับนะคะอันนี้เด่นก่อนเพราะว่าคำว่าจับนี่ก็จับเองก็ได้6 8 3 1จังสี่ก็ได้เด้คุณเล่
อืม
จับมาเชียงนี่ก็ได้แต่ว่าอันนี้
แม่นแต่ว่าจับคู่จังซี่ล่ะ
จะจับให้อันนี้จะจับให้เป็นคู่ตรงนะคะ
เพิ่นจับให้สองคู่นะคะ
จ้าอันนี้เป็นเลขอัน
โอ้หวานในอีเล่นั่น
จ้าสูตร
เอา
ค่ะสูต
ก็สไตล์เนาะ
ร
สไตล์ไผสไตล์มัน
อันนี้สูตรหวย
อันนึงก็สไตล์สตอง
อันนี้สูตรหวยกำลัง
สไตล์เข้มแข็งอันนึงก็สไตล์หวานหวาน
อันนี้สูตรหวยกำลังวันเด้อค่ะวันอังคารเนาะค่ะ เพราะว่าเลขวันอังคารกับเลข
อ้าวบัดที่นี่
วันอังคาร
คือเขียนให้คักแท้ละปูบัดที่นี่
นั่น
ไทยปูแสนเมาสะกอนจังเขียนให้
อีเร่มึงนั่งเฮ็ดอีหยังห้องกู
38
ฮะ
ซูเขาเจ้าบ่เห็นบ่จังซั่น
38 61
เอาบ่แล้วข่อย นี่ให้เกี่ยวอยู่
เลยลงอยู่
38 6 61นะคะ
บ่
36เนี่ย
อืม
อันนี้จับแบบนี้นะคะ36
อืม
เขาเจ้าเราหยังให้หนูมากินอยู่บ่
แล้วก็ 81
อืม
เจ้า
จับให้สี่คู่บ่แม่
จับให้4คู่นะคะหรือมันจะเป็น68นี่ก็ได้นะคะนี่ 68เอาจับ 68ดีกว่า
อืมเอา เจ้าอยากจับก็จับจับเป็นแนวทาง
จับเป็นให้เป็นแนวทางนะคะเพราะว่าเลขมันจะเด่นมาก
เออ
เด่นมากนี่มี3มี8มี6มี1นะคะชุดเลขล่างด้วยกันนะคะชุดเลขบนให้ไปแล้วก็เด่น6นะคะ ว่า6มาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
อืม
สีเขียวงวดนี้
เอาก็ไปจับใส่เบิ่งเด้อท่านผู้ชมเนาะ
จ้า ค่ะเดี๋ยวกัน
ไอ้เขียวเพิ่นก็มา
เป็นแนวทางนะคะแนวทางอันนี้ก็
เฮ็ดเป็นแนวทางให้เบิ่งนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ถ้าเกิดสิไปอธิบายให้ฟังนี่ก็คือท่านผู้ชมก็คือสีบ่อันนี้คือเก่าเนาะเราจะบ่ได้เฮ็ดสูตรนะคะ
โอ้ ยายสอนคือบ่กองอตพอแต่แปะนี่
นี่นะคนตัวเด่นนะคะนี่ตัวเด่น
ยายสอนนี่แหม่
นี่ค่ะตัวเด่น
มันโหดแล้วบอกม่วงเนี่ยล่ะ
นี่ค่ะ
บ่
ก็ซี่คู่นี่ก็ตัวเด่นนะคะ
เราบอกม่วงน้อยไปเนี่ย
บ่ เอาไปผู้ใดกินคือว่ากินบ่ได้บัดนี้
โอเคนะคะ อีเขียวก็
ม่วงไปตำเพื่อ
จะสรุปตัวเลขนะคะ
ฮะ
เลขสูตรกำลังวันอังคารนะคะก็คือมี3มี8มี6มี 1เด่น3รอง6นะคะ
โอ้
เด่น3รอง6แล้วก็มี38 36 61 68นะคะตัวเด่นก็มี36กับ68นะคะก็จะเป็นเขาจับเป็นรางนะคะนี่เน้นรางออกมาก่อน ข้างบนก็นะคะจะเป็นตัวเบิ้งแล้วค่ะ
พุ่นไป
เนี่ย อันนี้ ชุด2ตัวล่างนะคะ ชุดพิเศษนะคะที่เฮ็ดออกมาคัดมาพิเศษนะคะล่างล่างล่างนะคะ